สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อน พักอีกแล้วนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ ทำงานไส้กรอกกินไส้กรอกค่ะทุกคน ไส้กรอกย่าง อร่อยค่ะ อร่อย 180 กรัม เป็นเนื้อหมูนะคะทุกคน ร้อน หน้าข่อยใส่ครีมแพง เบิ่งใสขึ้น บ่ได้ใส่แอปเด้อค่ะนี่ ร้อนมาก สวัสดีค่ะ มาทานไส้กรอกด้วยกันค่ะ ซอสซิส อร่อย อร่อย ร้อน <laughs> ร้อนมากเลย ขอตั้งไว้นะคะ ไปเอา ยาเก็ตก่อนหนาว เหมือนจะไม่สบายอ่ะ ปวด เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลย เมื่อเช้านี้ทานยาไป2 เม็ด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวหันกล้องมาข้างหลังนะคะ ขอบคุณหนึ่งท่านนะคะ ไม่มีคลิปลงอาศัยขึ้นไลฟ์เอาค่ะ ทุกคน อ้าว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุ สบายดีไหมคะ Du må godt klare det at lave alle kæt til mig.
Ja, jeg går hjem.
Nå.
Vi ses i morgen.
Okay, hvem skal lære den?
Det må du få Mikkel eller nogle af de andre til.
Okay. God weekend. ไม่ได้ไปหาตอนไลฟ์สดก็ไปย้อนหลังเอานะคะ ทุกคน ไปย้อนหลังให้ดูจบนะคะ ทางเดนมาร์กนี่เงียบมากเลย ดูบรรยากาศแต่ละวันค่ะทุกคน ลมแรงมาก หนาวจ้อยค่ะ ดูท้องฟ้า โอ้โห สุดยอดเลย ทั้งลม ทั้งอะไรก็ไม่รู้ แต่ละวันไม่ต่างกันเลยค่ะ <laughs> กำลังคิดจะทำอะไรไลฟ์สดใช่ไหมคะ ทำอะไรดี ปังนะคะ ปังปังปังคุณสุปังมาก ทำป่นอะไรก็ได้ ทำแจ่วน้ำพริกอะไร ต้นทุนน้อยก็เอาที่ง่ายๆ น้ำพริก มะม่วงน้ำปลาหวาน บ้านเรามะม่วงกำลังเยอะช่วงนี้ ตามฤดูกาล เศรษฐีสวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ คุณสุเช่นกัน แต่โทรศัพท์ ของนันน่ะ มันจะรวน บางทีก็ขึ้นเวลาให้ บางทีก็ เป็น 30-40 นาที บางทีกดไปขึ้น 0000 เฉย <laughs> ก็ต้องไปแบบที่ว่าไม่มีเวลาค่ะ แต่ถ้าจ้องอยู่ ถ้าคลิปยาวนะ ถ้าจ้องอยู่กับคลิปอะตอนใกล้ที่ว่า หวัดดีแล้วก็ลงก่อนนะคะ กดก่อนเวลาขึ้นค่ะ ขึ้นเวลาแต่ว่ามันจะ เวลามันจะขึ้นก่อนเวลาลงอยู่ประมาณ 10 วิหรือ 15 วิเนี่ย แต่ก็จบนะคะ ถ้ากดก่อนก็ดูจบนะคะ แต่กดเอาตัวเลขไว้ไง บางทีก็ขึ้นให้ตรง บางทีก็ไม่ขึ้นเลย เมื่อเช้านี้ก็เปิด ก่อนออกจากบ้านก็เปิดทิ้งไว้ให้น้องนวล เท่าไหร่ครึ่งชั่วโมงกว่า เพราะว่า ช่วงนี้ถ้างานเยอะก็ทำโอก็จะกลับมืด แต่ก็ วิ่งวิ่งก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก วิ่งไปไม่ทุกบ้าน วิ่งไปหาไม่ทุกบ้านเลย เหนื่อยเมื่อวานนี้ใช้ <laughs> เมื่อวานนี้ใช้บ้านจริงออกไปสองสาม สามสี่หลัง ขนาดที่บ้านมีสามเครื่องนะ สี่เครื่องนั่งตัวจริงยังวิ่งแบบโอ้โหวิ่งขาลากเลยอ่ะ ใช่ไหมโอ้โหดีด้วยค่ะดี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  เงิน <chuckles> เงินเดือนยังไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่ไปหน้าค่ะ <chuckles> ไผ่นอนพี่ไม้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ไม้ ขอบคุณทั้ง10 ล้านดวงใจนะคะช่างต้อมอุ้ยไม่ใช่ช่างต้อมสวัสดีจ้า <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ <laughs> ทำงานอีก10 โมง 11เที่ยงบ่ายทำงานอีก4 ชั่วโมงก็เลิกค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้คงอยู่บ้านเลี้ยงหลานแล้วก็คงได้ไปหาเพื่อนๆครบทุกคน <laughs> เดี๋ยวโดน <chuckles> เดี๋ยวโดน ต้มแน่ๆ <laughs> เดี๋ยวโดนต้มแน่ๆ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles> <laughs> สวัสดีค่ะคุณเน้งขอบคุณนะคะ ไปไม่ทั่วถึงก็ต้องขอโทษด้วยเด้อ คุณเหน่งก็ <chuckles> คุณไม้ลายสวัสดีครับ ช่างก็หวัดดีครับพี่เน่งขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ไม่ได้ลงคลิป2-3 วันแล้วค่ะ ไม่รู้จะไปหาคลิปที่ไหนอากาศแบบนี้ ใช่ใช่พักเที่ยงค่ะพี่ไม้ ตอนต้นคลิปกินไส้กรอกอยู่ ไส้กรอกเขาก็เอาขึ้นไปย่างร้อนๆเนาะ อร่อยอยู่ทำไส้กรอกก็กินไส้กรอก พี่ไมค์ก็หยุดเที่ยงเหรอคะ ป่ะอยากกินเหมือนกันค่ะมีดีด้วยนะมีดีด้วย ดีซื้อมาจากเมืองไทยดีขวดน่ะ โอ้ย คนอื่นลงไม่เห็นโดนไม่เห็นโดนเหมือนพี่เลยช่าง พี่ลงก้อยเนื้อนะเขาบอกว่าไม่ใช่ยักษ์ก็เป็นปอบ ถึงกินของดิบเขาว่ะ <laughs> เออถามเขาสิ เอออะไร เออจับปลาอะไรคะถามเขาสิเออมีปลาอะไรมั่ง มีปลาอะไรคะคุณเหน่ง <chuckles> จับปลาไหลต้มใช่ไหม ได้ได้ ทำไปเหอะทำไปเหอะคนชอบดู ก้อยขมใช่ ก้อยขมอาหารอีสานบ้านเราน่ะแซ่บสุด ใครไม่กินพี่กินเด้อก้อยดิบก้อยขมก้อยใส่เลือดกิน อร่อย พ่อแม่พากินมาก็กินตามเขาแหละแต่อร่อยอร่อยมากๆ พี่ไมค์ถามน้องเหรอคะน้องทำงานค่ะแต่ว่าหยุดพักเที่ยง หยุดตอนนี้ก็หยุดตอน10 โมง 10 โมงครึ่งก็ออกทำงานนะคะ ครึ่งชั่วโมง ใช่ใช่มีเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะพี่ไม้แต่ว่า นันก็ไม่ขึ้นถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ อีกนาทีก็ลงนะคะ อ๋อกินข้าวเที่ยงก็ตั้งกล้องไปด้วยค่ะพี่ ขอบคุณทั้ง10 ล้านดวงใจนะคะ ตั้งกล้องไปด้วยเลยค่ะพี่ไม้กินข้าวเที่ยงอ่ะ ดูอาหารดูเวลากินข้าวค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะขอบคุณคุณสุนะคะขอบคุณคุณเหน่งขอบคุณช่างนะคะ ขอบคุณพี่ไม้นะคะ ขอบคุณ ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอตัวลงก่อนนะคะ กินกับอะไรพี่นันอ๋อกินไส้กรอกเฉยๆ <laughs> กินไส้กรอกเฉยๆ <laughs> ไส้กรอกย่างร้อนๆเนาะ ก็อร่อย ทำไส้กรอกก็กินไส้กรอกอ่ะ นั่นแหละพี่ไม้ไข่เจียวอร่อยค่ะ มีน้ำพริกมีแจ่วอ่ะแซ่บเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไปแล้วค่ะ Thank you to everyone. See you next time. เจอกันตอนบ่ายค่ะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ